ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง นะ ทางทีมงาน ทางเพจ Facebook นะฮะ ถามกันเข้ามาหลายพี่น้องสำหรับ บินลัดฟ้าลับเกาหลี บินลัดฟ้าลับเกาหลีมาแล้วเมื่อคืนมาเมื่อคืนดึกๆพี่น้อง ได้มาแล้วล่ะ เพื่อ FC ที่ติดตามอยู่นะคะนะ เพราะว่าตัวเลขมีโอกาสมาแล้วก็มีโอกาสหลุด เพิ่นให้มาแล้ว แต่ว่ารอบนี้มาแปลกแล้วพี่น้องเด้อ รอบนี้มาแปลก ผู้ใดที่ติดตามอยู่บินลัดฟ้าลับเกาหลีขาดปัดนะ แล้วก็คลิปนี้ก็ เป็นเสาร์วันที่ 16 กันยายน 2566 นะคะ เสาร์วันที่ 16 แล้วพี่น้อง มื้อแลงก็สิเฮแล้ว นะ ยังมี ที่เด็ดอีกอยู่เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดที่ติดตามทีมงานทางช่องอยู่นะ เลขตัวเดียว ตัวเดียว จะมาประมาณเที่ยงพี่น้อง มาตัวเดียว เพิ่นว่าแม่นยำสุดๆ เพิ่นย้ำกับแอดมินเจียว่าแม่นยำสุดๆพลาดบ่ได้เด้อว่าซั่นว่าตัวเดียวแต่ว่ามาประมาณเที่ยงพี่น้องนะ ให้อยู่หน้าช่องไว้ ของทางทีมงานเลยพี่น้อง ถ้าได้แล้วก็ทางทีมงานก็ลงให้คือเก่าเพราะว่ามันเป็นแนวทาง เพื่อผู้ใดที่พอดีได้ตัวนี้มามักถูกใจ เพื่อมีโชคมีหมานพี่น้องเพราะว่าสิหมุนแล้วมื้อแลงสลากกินแบ่งเพิ่นจะหมุนแล้วนะ ก็เลยต้อง เน้นที่สุดพี่น้องนะติดตามไว้ติดตามทีมงานมหาเฮงเนาะค่ะเนาะขอบคุณ FC แฟนช่องแฟนเพจ ทั้งเพจ99บ่าวอีสานพาเฮงเจี๊ยบ165 Channel นะ สำหรับ คลิปนี้ก็ ลับเกาหลี บินลัดฟ้าลับเกาหลีขาดปัด เนาะค่ะเนาะมาแล้วก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจ ให้กับทางช่อง ในการหาแนวทางเด็ดๆฝากตอน FC แฟนช่องแฟนเพจเฮา นะทุกๆแนวทางทุกๆตัวเลขให้ใส่วิจารณญาณในการรับชม เคยแตกตึมๆมากก็อาจสิหลุดพี่น้องเคยหลุดก็อาจสิแตก ให้ FC เฮาพิจารณามึงเอาทางช่องหาตอนหาฝากเท่านั้น เพราะว่ากว่าจะเอามาลงช่องนี่ก็คัดสรรที่สุดเลยพี่น้องเพราะว่าอยากให้ FC แฟนช่องแฟนเพจเฮานี่มีโชคมีหมาน นะที่หาแนวทางมากก็อยากให้ FC เฮา มีโชคนำกัน นะ ตัวเลขก็ให้พี่น้องพิจารณาเอา เพิ่นว่ามาแล้วมาตั้งแต่ เมื่อคืนนี่พุ่นละ ดึกๆแต่ว่าทางทีมงานก็มี ลงไปแล้วนะพี่น้องเนาะเอาหลายท่านหลายคนอาจบ่ทันได้เห็น เช้านี้ก็เลยถือโอกาสเอามาฝากมาต้อนนะคะเด้อลมพัดแรงมาก นะคะ ลมพัดพี่น้องเอ้ย นะ เดี๋ยวของสักครู่ลมพัดพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าๆนะคะผู้ใดที่บ่ได้ไปไสฝนตกแต่เช้าพี่น้องมื้อนี้ ฝนตกตั้งแต่เช้าเลย เอาบินลัดฟ้าลับเกาหลีนะคะแล้วรอ มื้อนี้ประมาณเที่ยงพี่น้องเที่ยงตัวเดียวแม่นสุดๆเพิ่นว่าบ่ทันได้หลุดจักเทื่อ แต่ว่าถ้ามาเอามาลงช่องนี่ก็ สิได้เห็นนำกัน สิได้ว่ามันแม่นสมคำเขาเจ้าลือบ่พี่น้องนะเพราะปกติมันบ่ได้ลงช่องนะแต่ถ้าลงช่องนี่ก็พี่น้องก็สิได้เห็นสิได้ไปพิจารณานำกันเอารอบหน้าสิว่าจั่งใดถ้ามันแม่นจริงเฮาก็ค่อยตามต่อพี่น้องนะต้องมีในช่องไว้ FC เพิ่นก็สิได้เห็นเพิ่นสิได้เอาไปพิจารณา นะเขาเจ้าคือซาคักแท้สำหรับอันตัวเดียวนี่ ตัวเดียว ตัวเดียวแม่นคักเพิ่นว่าอ่ะอันนี้คลิปนี้เป็นลับเกาหลีขาดปัดให้บ่ทันได้เห็น เสียงฝนพี่น้อง ตกได้หลายมือแล้ว เอาเขียนผิดขอไป ปากกาบอก FC บ่เห็น กากับเบิดมือเคยมีเวลาพี่น้อง ตัวเดียวนี่เพิ่นก็ย้ำว่า แม่นคักอีหลีว่าซั่นบ่หลุดจักเทื่อ คือลับเกาหลีเฮาบ่พี่น้องขึ้นแต้มลงแต้มอยู่นี่ฉิวเฉียด FC ก็เสียดายหลาย รอบนี้มาแปลกอยู่เด้อพี่น้องเด้อลับเกาหลีเด้อเพิ่นให้มาจังได๋ทางช่องก็ลงไปจังซั่นล่ะเพราะว่ามันเป็นแนวทางนะ ปกติลับเกาหลีบินลัดฟ้าขาดปัดนี่ จะเป็นเลข3ตัว3ตัวหางเดียว ผู้ใดที่ติดตามอยู่เพิ่นแตกมาตั้งแต่30 50 35 530พุ่นละพี่น้องเพิ่นมาหลุด มา4 5 6มันออก6 7บางนึงมันเป็น78เนาะมันเป็น88ของเพิ่น เอาคลิปนี้ก็ให้พิจารณาเอา ให้กดติดตามไว้สิได้เห็นสิได้ เมืองเอา เนาะค่ะเนาะ ทางช่องมันก็หลายแนวทางทวนบ่ไหวพี่น้องให้พี่น้องพิจารณาเมืองซื้อนี่เด้อเคยเป็นแบบนี้ จะได้พิจารณาเมือง นะคะ สิเป็นตัวเลขที่พี่น้อง FC มักบ่ นะอ่ะแนวทาง มาแล้วมาแล้วเพิ่นให้มาเป็นคู่พี่น้องปกติเพิ่นให้มา3ตัวหางเดียว แนวทางวันที่16กันยายน2566นี่บินลัดฟ้าลับเกาหลีขาดปัดนี่ให้มาจังสี่พี่น้อง พี่น้องสิมักนำเพิ่นบ่ นี่ เพิ่นให้มาจังสี่พี่น้อง นี่61กับ70เป็นจังไดพี่น้องคือแอดมินเจี๊ยบว่าบ่มาแปลก มาแปลกบ่พี่น้อง เพราะว่า นี่เป็น ครั้งแรกนี่ที่เป็นคู่มา เพราะว่าที่แอดมินเจี๊ยบได้ยินมาเนี่ยมันจะเป็น3ตัว3ตัวหางเดียว แต่ว่ารอบนี้ พิเศษสุดๆที่เพิ่นได้จับมาให้นำพร้อม หรือว่าผู้ใดอยากได้3ตัวก็จับอยู่ในนี้แหละพี่น้องแต่ว่าแอดมินเจี๊ยบสิบ่เขียนเพราะว่าแนวทางเพิ่นมาจังซี่ ให้พี่น้องเฮาพิจารณาเบิ่ง แนวทางเพิ่นมาจังซี่ปกติมันจะเป็น3ตัวหางเดียว ฟังชัดๆเด้อพี่น้องเด้อใครอยากได้3ตัวก็อาจจะจับเอาอยู่ในนี้ แต่ว่า ทีมงานไปเอามามันเป็นจังซี่ แนวทางเพิ่นเป็นจังซี่แอดก็จะเขียนไปตามเพิ่น นะ นี่แหละพี่น้อง ลับเกาหลี ขาดปัด ตัวเลขว่าหลาย ตัวเลขว่าหลายดอกพี่น้องให้เป็นแนวทางไว้ รอบนี้จะแตกไหม นะอยู่ในช่องก็ได้ ประมาณ 3-4 รอบแล้วนะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าใกล้เคียงที่สุดแล้วก็แตก เขาได้มาตั้งแต่530พุ่นละพี่น้อง035แล้วก็มาหลุดแต้มหนึ่ง ลงช่องเพิ่งลงช่องไปบ่กี่ครั้งเองนะ ก็ฝากตอน FC เพื่อเป็นแนวทางเพราะว่ามื้อนี้ก็ วันที่16แล้ว เป็นไงพี่น้อง6116อย่าลืมกลับพี่น้องถ้าใครจะตามลับเกาหลีงบน้อยแต่ว่าก็สิตามลับเกาหลีดอกแอดมินเจี๊ยบตัวเลขเพิ่นหน่อยข่อยเห็นมาแล้ว ขึ้นลงๆอยู่นั่นก็มีแค่นี้เพิ่นให้มา6116ไปสิกลับบ่กลับ ก็แล้วแต่สิกลับหัวบ่ก็แล้วแต่แต่ว่าเพิ่นให้มาจังซี่ทางช่องก็ลงแบบนี้ ตามเพิ่นคือเพิ่นให้มา61กับ70นะเพราะว่าให้ก่อนออกบ่แม่นว่าออกแล้วจึงค่อยเห็นนี่
ท่านใดสนใจว่านมหาเฮง ช่วยเรื่องโชคลาภการงานการเงินค้าขายเมตตามหานิยม ติดต่อได้ที่ทีมงานมหาเฮง
เห็นบ่พี่น้องนะจะท้ายคลิปแล้วมีซ้ำนี่พี่น้อง บ่แม่นว่าออกแล้วค่อยเห็นนี่พี่น้องให้ก่อนออกลับเกาหลีขาดปัดตัวเลขน้อย ปกติเพิ่นสิมี3หาง รอบวันที่16นี่แนวทางวันที่16นี่ เป็นคู่มาจังซี่ล่ะพี่น้องพิจารณาเมืองเอาเนาะค่ะเนาะฝากตอน FC ตอนเช้าๆได้เห็นคลิปนี้ก็ให้มีโชคมีหมาน นะที่ติดตามทางช่องอยู่พิจารณาเมืองพี่น้อง ฝากตอนเช้าๆด้วยพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจ นะในการหาคลิปเด็ดๆตัวเลขแนวทางดังๆด่วนๆอย่าลืมนะคะเฮามีนัดกันตอนประมาณเที่ยงกว่าๆพี่น้องนะ ติดตามไปทุกช่องทางแล้วไม่รู้ว่าจะออนช่องไหนนะคะสำหรับวิ่งตัวเดียวแม่นมาก อย่าลืมนะคะวิ่งตัวเดียวแม่นมากวันนี้ นะ ประมาณเที่ยงพี่น้อง นะประมาณเที่ยงได้แล้วแอดมินเจี๊ยบจะฟ้าวเฮ็ดคลิปให้ได้พี่น้องเด้ออย่าไปใส่เนาะค่ะเนาะเพื่อได้มาตรงกันได้มาตัวนึงก็จับอยู่ในนี่แหละพี่น้องวนกันอยู่นี่แหละ เอาจังสั้นแหละพี่น้องเอาเห็นไปจบคลิปแล้ว เอานะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณหลายๆสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมรับฟังให้เง่งปังๆให้เง่งรวยๆนะคะเด้อนะคะสวัสดีค่ะ